คุณผู้ชมครับลุ้นระทึกสุดๆกับชนีพระธิดาพิกุลทองเพราะผ่านวันพระมา2ครั้งแล้วนะครับกำลังเข้าสู่วันพระที่3ถ้าเกิดพ้นวันพระที่3ไปนางจะกลายเป็นชนีไปตลอดกาลเพราะคำสาปของนางยักษ์กาขาวนะแต่ถ้าวิเคราะห์ดูนางยักษ์กาขาวเองตอนนี้เนี่ยมั่นใจมั่นเกินครับคุณผู้ชมประมาทและน่าจะนำมาซึ่งจุดจบหรือไม่เดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะและเดี๋ยวจะพาย้อนไปที่นาง12ด้วยผลงานของน้องปูเป้ เกศรินทร์และน้องแพรวาภัทรพรนะครับ2คนนี้ตีบทแตกมากเลยคลิปนี้อยากชวนดูไปจนจบคลิปเพราะมีข่าวมาฝากด้วยเป็นข่าวสำคัญเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์กับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับและดินชวนติดตามละครเจ้าหญิงพิกุลทองทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 ไปด้วยกันเข้มข้นสุดๆครับตอนนี้มาพูดถึงนางยักษ์กาขาวก่อนนางมั่นใจนางคิดว่านางเนี่ยบำเพ็ญภาวนามาก็นานแข็งแกร่ง นางรู้นะว่าเสด็จพ่อรู้แล้วรู้วิธีการถอนคำสาปคือต้องเอาเลือดของนางไปชโลมชนี แต่ถ้าสังเกตดูเขาดูไม่ได้แบบตกใจอะไรเป็นพิเศษอ่ะก็พยายามที่จะแก้ไขแหละแต่เขาคิดว่าเขาเอาอยู่อ่ะเขาเอาอยู่ดูไม่ได้สนใจดูยังแบบ อยู่ไปวันๆน่ะ คิดว่ายังไงก็ตามเขาจะสามารถจัดการคนทั้งเมืองได้แต่ว่าในขณะเดียวกันทางฝั่งขององค์สังสินชัยเอง ก็ค่อยๆไขปริศนาจนรู้ว่าจะถอนคำสาปยังไงจะจัดการยังไงคือเขาก็เตรียมการมาอย่างดีแล้วตอนนี้นี่ไงนางประมาทเกินไปและตัวอย่างที่มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าองค์สังสินชัยก็บุกไปที่ห้องบรรทมเลยจะเอาพระขานวิเศษไปฟัน นางยักษ์น่ะ แต่นางหลบได้นะอันนี้เดี๋ยวเราติดตามซึ่งมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันกับที่มีความพยายามนำตัวของชนีพระธิดาพิกุลทองกลับมาที่นครพระมงกุฎครับคุณผู้ชมแต่ต้องรอดูในรายละเอียดนะว่า นางยักษ์เนี่ยจะหนีไปได้ในครานี้หรือเปล่า หรือนางจะแก้ตัวยังไงเพราะนางก็ไหลลื่นเหมือนปลาไหลเลยอ่ะไหลลื่นเก่งครับ จะสะกดพระโอรสพิชัยมงกุฎได้ต่อไปหรือเปล่าเพราะตอนนี้ความลับก็ถูกเปิดเผยแล้ว มันมีจุดอ่อนมันมีจุดอ่อนใช้ผอบนะครับซึ่งด้านในก็มีดอกพิกุลกับผมของพิกุลมันช่วยได้ เดี๋ยวรอดูตอนนี้คือทุกอย่างพร้อมละรอแค่จังหวะดีๆนะครับซึ่งท้ายที่สุดนะดินก็เชื่อว่านางยักษ์กาขาวเนี่ยเขาจะพลาดด้วยตัวของเขาเองด้วยความมั่นเกินไปมั่นใจจนเกินไปเป็นเหตุที่นำมาซึ่งจุดจบสุดท้ายแล้วเลือดต้องหลั่งออกมาจากร่างของนางเอาใจช่วยพระธิดาพิกุลทองที่จะได้กลับคืนร่างกลับมาครับเอาใจช่วยจริงๆครับต่อไปครับคุณผู้ชมขอพูดถึงน้องแพรวาภัทรพรสนธิพักษ์กับน้องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้งสองคนนี้ที่ดินบอกว่าตีบทแตกเพราะอะไรครับคุณผู้ชม ดินเชื่อเวลาที่ ต้องพูดถึงน้องปูเป้ก่อน น้องปูเป้เนี่ยเวลาเป็นพระธิดาพิกุลนะครับก็ดูสงสารน่าสงสารแต่พอเป็นร่างแปลงของนางยักษ์กาขาวก็ดูแบบ น่ากลัวดูกวนประสาทดูดุร้ายเหลือเกินครับซึ่งมันมีความต่อเนื่องกันอย่างที่เคยย้ำมาตลอดว่าเวลาที่เราดูการแสดงของน้องแพรวาเขาเป็นยักษ์กาขาว พลังเขาประมาณนี้ แล้วพอแปลงเป็นพระธิดาพิกุลทองนะครับน้องปูเป้ก็ต้องมาแสดงใช่ไหมพลังเขาก็ประมาณนี้คือมัน เสมอกันอะ ไม่มีใครแบบ over หรือว่า drop กว่าใครคือมันเสมอมันทำให้ดินอะเชื่อว่าเฮ้ย มันคือแบบคนคนเดียวกันคือเราเชื่อว่าเนี่ยคือร่างแปลง ของยักษ์กาขาวที่เขาแปลงมาเป็นพระธิดาพิกุลทอง ไม่ใช่พระธิดาพิกุลทอง ขณะเดียวกันเมื่อเราดูร่างแปลงของยักษ์กาขาวกับพระธิดาพิกุลทองตัวจริง มันก็เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับต้องชมน้องปูเป้ คือนี้ไม่รู้ว่าด้วยอะไรแต่มันก็คือด้วยฝีมือของเขาแหละที่เขาสามารถถ่ายทอดแบบพลังนี่ขอเรียกว่าพลัง มันสามารถแบบ balance ได้เท่ากับน้องแพรวาจริงๆอันนี้คือขอแบบชมเลยครับคุณผู้ชม ไปดูเบื้องหลังได้ในทีเผลอเสนอหน้านะนินชอบเวลาเขาจะแบบบอกเทคนิคอะไรนะ ส่วนน้องแพรวาภัทรพรครับคุณผู้ชมเป็นนางยักษ์กาขาวที่เราจะเห็นความแตกต่างนะตอนแรกมาเนี่ยดูเป็นคนที่ไม่ได้ดุร้ายครับห้ามพี่สาวอย่างกานิน แต่พอไปไปมาเมื่อวันหนึ่งนางไปตกหลุมรักพระโรพิชัยมงกุฎ ก็จะเพิ่มเลเวลความดุร้ายขึ้นมานะ บวกกับเมื่อฝึกวิชาแล้วแข็งแกร่ง นางดูร้ายแบบคือดินเห็นพัฒนาการความร้ายอะ เป็นยักษ์ที่แบบดูดุร้ายจริงๆดูสง่าดูเด็ดขาดดูยิ่งใหญ่คือณตอนนี้ถ้าพูดถึงตัวละครนะกาขาวสามารถที่จะแบบ จากที่เป็นน้องอะทำตัวใหญ่มากกว่ายักษ์กานินได้อะ คือความดุร้ายของนางก็ขอชมน้องแพรวาภัทรพรส่วนที่พักด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกพาย้อนกลับไปที่ละครนาง12ครับสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะครับก็คือ1ใน12นางนะครับน้องแพรวาก็แสดงเป็นไพนะครับไพนี่ก็เป็น ลูกลำดับที่8ส่วนน้องปูเป้ก็แสดงเป็นเผานะครับลูกลำดับที่12คือ2คนนี้มันมีช่วงหนึ่งที่เขาดูจะสนิทกันด้วยความที่นิสัยอาจจะมีความคล้ายๆกันไพเขาเป็นคนแบบโผงผางพูดจาตรงไปตรงมาสายบวก ส่วนเผานี่ก็เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเหมือนกันเป็นสายบวกเหมือนกันแล้วคู่นี้นะเขาเคยพาแบบปีนกำแพงวังบุกเข้าไปในวังมาแล้วทำมาแล้วครับคุณผู้ชม2คนนี้เป็นปากเป็นเสียงให้กับ12นางได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งพอเทียบความแตกต่างกันนะกับเรื่องนาง12นะครับเผากับไพเนี่ยกับล่าสุดที่เราดูกันเนี่ยก็จะเป็นบทพระธิดาพิกุลทองนางยักษ์กาขาวและนางยักษ์กาขาวในร่างพระธิดาพิกุลทองนะครับได้เห็นความแตกต่างนะของทุกตัวละครนั่นหมายถึงฝีมือทางการแสดงของพวกเขาครับขอชมครับน้องปูเป้ เกศรินทร์และน้องแพรวาภัทรพรทั้งสองคนเป็นนักแสดงที่ตีบทแตกอันนี้เราพูดถึงละครที่ดินดูแล้วก็เอ่ยถึงนะตอนนี้นะครับ และเราปิดท้ายกันนะครับคุณผู้ชมในตอนนี้กำลังมีการเริ่มนะเพิ่งเริ่มถ่ายทำละครเรื่องไกรทองครับคุณผู้ชมไกรทองนี่ก็น่าจะเป็นละครที่จะมาออกอากาศต่อจากละครเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทองนะแต่อย่ามาถามตอนเลยนะว่ามีกี่ตอนอะไรยังไงอันนี้เดี๋ยวรอติดตามไปด้วยกันครับซึ่งไกรทองน้องม่อนสุรศักดิ์สุวรรณวงศ์นะครับก็รับบทเป็นไกรทองหรือว่าพี่ไกรนั่นแหละส่วนน้องปลั๊กสวีเดนทัศานนท์นะครับก็รับบทเป็นพี่เกินนะครับก็น่าจะเป็นสหายคู่ซีคู่ใจกันนะและล่าสุดนะครับน้องปลั๊กสวีเดนเนี่ยก็มีการเปิดช่องนะครับ YouTube ชื่อว่าสวิตสวีครับเขาบอกว่าจะถ่าย vlog นะครับที่ เป็นการถ่ายทำละครเรื่องไกรทองนี่แหละคือมันจะไม่ได้เป็นมุมแบบว่าเบื้องหลังของละครนะแต่ว่าลินมองว่ามันจะเป็นมุมของการใช้ชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งที่ตื่นนอนมาทำอะไรบ้างละอาบน้ำแปรงฟันขับรถไปทำงานคือเขาต้องเจอกับอะไรมีขั้นตอนยังไงยังไงบ้างแต่งหน้าจนกระทั่งไปเริ่มถ่ายแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นนะว่าไอฉากนั้นมันจะเป็นอะไรยังไงมันจะไม่เหมือนที่เผลอเสนอหน้านะคนละอารมณ์คือที่เผลอเสนอหน้าจะเป็นมุมของเบื้องหลังการทำงานอาจจะเห็นสปอนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าในมุมของน้องปลั๊กที่ถ่ายออกมาเท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นมุมของการใช้ชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งว่าเขาต้องไปทำอะไรมาบ้างแปรงฟันให้เห็นเลยขับรถให้เห็นเลย มันดูสดอ่ะมันดูเรียวนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ กินข้าวกับอะไรอ่ะนี่เห็นหมดเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนการไปถ่ายนะครับก็จะเห็นว่าเขาอยู่กับเพื่อนนักแสดงเป็นยังไงเฮฮาปาร์ตี้ยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมอันนี้ไปดูได้นะครับที่ช่องสวิตสวีเพิ่งเปิดมาเลยแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ย เขาดูตั้งใจแล้วเขาบอกเลยว่านี่เขาถ่ายเองตัดต่อเองฉะนั้นก็ไปสนับสนุนกันนะครับคุณผู้ชมที่สำคัญเดี๋ยวดูจนจบนะคุณผู้ชมกดไปดูเลยนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้และท้ายคลิปเพราะ เขาเริ่มถ่ายคลิปแรกเนี่ย vlog ไกรทองเนี่ยเกิดปัญหาตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับสีผมครับน้องปลั๊กเนี่ยเขาไปทำสีผมมาปรากฏว่าต้องแก้ครับต้องเป็นสีดำเขาจะทำอะไรอ่ะทำยังไงแก้ปัญหายังไงดูคลิปนี้จบแล้วไปดูกันและอย่าลืมนะครับติดตามละครเจ้าหญิงพิกุลทองมาด้วยกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 นะครับนี่ยิ่งแบบใกล้จะไปถึงจุดจบปลายทางแล้วจริงๆครับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้นะครับที่ YouTube ช่อง3เสียนโดยจะมีการนำมาลงย้อนหลังในวันพุธพฤหัสบดีครับคุณผู้ชมและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนติดตามละครไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมติดตามยินได้ที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ